ล่าสุดทาง ESPN รายงานข่าวเข้ามานะครับว่าท่านชีค ยาสซิม บินอาหมัดธานีพร้อมจะทุ่มเงินมหาศาลกว่า 500 ล้านปอนด์ให้กับเอริก เทนฮากในทันที เพื่อเอาไปใช้ในการเสริมทัพนักเตะรายใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ รวมถึงการทุ่มงบประมาณ เพื่อจะปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทั้งสนามซ้อมแคริงตันและสนามแข่งโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย หากพวกเขาสามารถเข้าซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จนะครับ ซึ่งจะเป็นเวลาวันพรุ่งนี้นะครับตระกูลเกลเซอร์ขอประวิงเวลาออกไป โดยขอประวิงเวลาประมาณ 2 วันนะครับ พวกเขาจะต้องเอาดีลนี้ไปปรึกษาครอบครัวของเขาอีกทีนะครับ ว่าทุกคนพร้อมใจกันที่จะขายสโมสรนี้หรือไม่ อย่าลืมนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยไม่ได้มีคนถือหุ้นแค่คนเดียวนะครับ พวกเขามีครอบครัวที่ถือหุ้นอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นพวกเขาจะต้องเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาครอบครัวของเขาก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการเซ็นอนุมัติขายสโมสรนั่นเองครับ มาต่อที่ดาวยิงไฟแรงอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนยอดกองหน้าตัวเป้าวัย 24 ปีสัญชาติไนจีเรียของนาโปลีนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุด นาโปลีใจอ่อนยอมขายวิกเตอร์โอซิมเฮนให้กับแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โดยพวกเขาตั้งค่าตัวดาวยิงรายนี้ไว้ที่ 150 ล้านปอนด์ ค่าตัวค่อนข้างสูงมากเลยครับท่านผู้ชมครับ โดยพวกเขานาโปลีไม่รีบร้อนที่จะขายวิกเตอร์โอซิมเฮนเพราะนักเตะยังเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2025 และถ้าทีมไหนอยากได้ตัวเขาจะต้องยื่นข้อเสนอ 150 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ พวกเขานาโปลีถึงจะรับข้อเสนอนี้ไว้พิจารณานั่นเองนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องรีบตัดสินใจว่าจะเลือกกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนอายุ 30 ปี หรือว่าเลือกกองหน้าอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนอายุ 24 ปีนะครับ โดยส่วนใหญ่แฟนบอลนะครับจะชอบวิกเตอร์โอซิมเฮนมากกว่านะครับ เนื่องจากนักเตะมีอายุแค่ 24 ปีเท่านั้นเองนะครับ ความสดเนี่ยถือว่าเต็มเลย สามารถใช้งานได้ในระยะยาวนะครับ มาดูสถิติของวิกเตอร์โอซิมเฮนกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 23 นัด ยิงไป 21 ประตู กับทำ 4 แอสซิสต์สถิติการยิงประตูค่อนข้างโหดมากเลยนะครับทำให้นาโปลีก็ต้องตั้งค่าตัวเขาแพงระยับ เพราะอีกใจพวกเขาก็ไม่อยากเสียดาวยิงรายนี้ไปจากทีมนั่นเองนะครับ